สวัสดีครับพบกับลุงชัยเปรี้ยวปากวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ถนนสงกรานต์นะครับถนนข้าวก่ำนะครับเส้นอนันคนาคนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้เราจะ มาบันทึกนะครับภาพกันนะครับในบรรยากาศงานสงกรานต์ชุ่มฉ่ำนะครับทั่วร่ากันนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดู สาม สองสาวแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะครับที่สเกิร์ตนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าอย่าอย่าพวกเดียวกัน อืม ครับ เดี๋ยวมาอีกแล้วขบวนมาอีกแล้ว ครับดูบรรยากาศนะครับถนนสงกรานต์ ดูขบวนบุพชาตินี้นะครับขบวนสงกรานต์นะครับกำลังแห่ขึ้นมาเป็นโรงเรียนอนุกูลนารีนะครับวัดคุ้มวัดกลางนะครับ คุ้มวัดกลางนะครับ ย้อนแสงนิดๆนะครับพบกับลุงชัยเปรี้ยวปากนะครับในเวอร์ชั่นพิเศษนะครับงานสงกรานต์ประเพณีนะครับ นะครับสงครามน้ำนะครับสงครามน้ำดีๆนี่เองนะครับดูนะครับบรรยากาศนะครับพวกเพี้ยพวกเพี้ยพวกเพี้ยกันเลยนะครับ นะครับสนุกสนานไหมครับดูนะครับพวกเพี้ยพวกเพี้ยกันเลย นะครับดูความตื่นเต้นนะครับดูการตื่นเต้นนะครับความตื่นเต้น เราจะบรรยากาศนะครับเราจะเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับกับลุงชัยเปรี้ยวปากนะครับ ดูบรรยากาศนะครับทุกๆมุมนะครับเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับกับลุงชัยเปรี้ยวปากนะครับ ดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับดูความเซ็กซี่นะครับโอ้โห กับสีสันหน้าร้อนนะครับ มันฮอตเหลือเกินครับฮอตเหลือเกินร้อนแรงเหลือเกินนะครับ กับบรรยากาศนะครับสีสันเหลือเกินนะครับวันสงกรานต์นะครับสิบสามเมษายนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ห้าโมงหกโมงกว่าแล้วครับก็เก็บบรรยากาศนะครับจากค่ายกาฬสินธุ์ลงทองนะครับบริหารงานโดยน้องจิมมี่นะครับครับนี่ก็พิเศษนะครับดารานะครับเนี่ยนะครับนี่ก็ดาราลงทองนะครับเนี่ยกาฬสินธุ์ลงทองนะครับนี่ นี่ออก YouTube ด้วยนะ นี่ อ้าวอาจารย์แอลเขาเจ้าหน้านะอาจารย์แอลอ้าวนิดนึงนิดนึงครับเออ ครับออก